สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรจับคู่สองตัวล่างให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เมื่อกี้สูตรจับคู่ผมเลือกมาสามชุดเนาะนี่หมายถึงหนึ่งชุดเนาะ สองสูตรนี่หนึ่งชุดถ้าแยกสองสูตรนี่ ก็จะเป็นสี่สูตรเนาะ มันมี ช้อยและมีย่อยเนาะนะ ถ้าเอาอย่างนี้เรียก จับหนึ่งชุดหรือถ้าใครเอาแบบ สูตรเดียวก็ได้เป็นหนึ่งชุดก็ได้แต่นี้ถ้าเอาจับทีเดียวสองสูตรรวมกันเป็นหนึ่งชุดนั่นเองครับหาตัวเด่น มัดดวง ผมจะเลือกสูตร A กับสูตร G นะงวดนี้นะแต่จะให้ดูทุกสูตร ที่เราเลือกมาสามสูตร ไอ้สามชุดนะสามชุดหกสูตรแล้วเลือกมาสามชุดหกสูตรก็หลุดไปสองเข้ามาหนึ่งนั่นเอง แต่มาดูงวดนี้เนาะวันนี้มาใหม่เนาะ ใช้สูตร A นี่มาใหม่นะเอามาดูดูไปดูไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าจับคู่ชนก็ยังไม่หลุดนะเดินสิบห้างวดเรายังไม่หลุดแล้วก็ ชนเด่นหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เข้ามายังไม่หลุด ผมยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าเอาเขียนไว้ให้ดูไปพร้อมๆกัน ใครอยากใครอยากใช้งานก็เอาไปใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่คือสูตรแล้วก็ สูตร B สูตร B เก่า งวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับก็เปิดให้ดูทุกงวดนะ อันนี้ ถ้าผ่านมาหนึ่งงวดขึ้นไปเรียกว่าเก่านะแล้วเข้าศูนย์หกเนาะจับคู่ขึ้นหกแล้วก็เด่นหนึ่งกลับมาเข้าหลุดหนึ่งงวดแล้วกลับมาเข้า อันนี้คือเด่นแถวเด่นถูกผิดหนึ่งงวดแล้วก็นี้ ติ๊กถูกแถวนี้คือแถวจับคู่เนาะ นี่เข้ายังไม่หลุดเนาะสูตรนี้จับคู่ยังไม่หลุดสูตร B แล้วก็ สูตร D จับคู่หลุดไปแล้วสองงวดแล้วก็เด่นหลุดแล้วสองงวด สูตรจับคู่หลุดแค่หลุดงวดนี้ แต่เด่นเข้า ตัวนี้ สูตรจับคู่เข้าเด่นหลุดสลับกันเนาะสูตรนี้ หลุดทั้งสองทั้งจับคู่ทั้งเด่นหลุดนั่นเอง เอาไปดูเฉยๆเนาะเอาไปดูก่อนไหนน่ารู้ทิ้งนะไหนน่าเก็บไว้ สูตร E เมื่อที่แล้วเข้าสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะ สูตรจับคู่สูตร E นี่ยังไม่หลุดนะถ้าใครชอบก็จัดไปได้ตามใจชอบเลยนะครับ และ สูตร F ยังไม่หลุดนะครับสูตร F ยังหลุดผมเลือกสูตร F เป็นสูตรแรกยังไม่หลุดผมจะสูตรผมจะเลือกสองสูตรเนาะ F ก็ยังไม่เคยหลุดเหมือนกันนะครับเข้ามาตลอดนะให้ชมตลอด เข้าศูนย์หกหกศูนย์ F คู่เนาะ สูตร F ก็คือตัวนี้เนาะ F หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม F สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นี่เองผมเลือกสูตรนี้เนาะ ถ้าใครชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นนะครับตามใจชอบไม่เลือกไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้านะ ก็จะเลือกตามที่ผมชอบแล้วกันนะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดเหมือนกัน สูตร G ผมก็เลือกสูตร G เนาะ G หนึ่งก็คือหก แปด เก้า หนึ่ง สอง สามนี่เนาะหก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม G หนึ่งแล้วก็ G สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งผมเลือกสองสูตรก็เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดเหมือนกันในระยะยาวแต่ว่าชุดแต่ว่าเด่นหลุดมาแล้วสามงวดติดนะ ก็คำนวณไม่ดูเฉยๆเด่น หลุด ผมจะใช้สูตรที่มันเดินคือ จับคู่นั่นเองนะครับมามาเทียบชนสองสูตรนี้นั่นเองนะครับ หลุดสามงวดติดมันจะหลุดสี่งวดติดหรือเปล่าผมอาจผมคิดว่ามันน่าจะมานะงวดนี้นะ แต่ไม่ได้นำไปใช้หรอกแต่ดูเฉยๆนำสูตรอื่นไปใช้แทนนะ มันก็ แต่แต่มันจะตรงกันหรือไม่ตรง สูตร H หลุดสองงวดหลุดสูตรนี้หลุดทั้งเด่นทั้งจับคู่แล้วก็มาสูตรนี้ สูตรเด่นหลุดแต่ว่าจับคู่เข้าสูตรจับคู่จะหลุดแค่งวดเดียวงวดนี้นะแล้วก็เดินยังไม่เดินยังเดินดีอยู่ นะครับ แต่ผมไม่ได้เลือกใช้สูตรนี้ผมเลือก สูตรจับคู่ก็มีหลายสูตรเนาะ ผมจะเลือกแค่สองสูตรนี้ มาเทียบชนวัดดวงพอ ส่วนอื่นแล้วแต่ใครจะนำไปใช้นะลงให้ชมแล้วนะ เอา มาพิจารณากันเลยนะวิธีการจับแบบนี้นะถ้าจับสองถ้าจับชุดเดียวมันจะเป็น หก หก สามสิบหกชุดเท่าชุดเดียวนะ แล้วสองชุดก็จะเป็นหก สามสิบหกชุดเอาสามสิบหกชุดมาจับชนกันอีกทีนี่ จับคู่สามสิบหกชุดจับคู่สามสิบหกชุดเอามาชนกันอีกทีหนึ่ง เอาสามสิบหกชนสามสิบหกก็จะได้ในกรอบนี้นั่นเองนะครับ ที่การจับคู่ทางทางลัดนะ ทางลัดจะจับให้ชม เผื่อใครอยากจับเป็นทางจับสูตรแบบนี้เป็นนะจับทางลัด ต้องเข้าทั้งสองสูตรเนาะ ต้องเข้าทั้งสองสูตรถึงจะได้ตัวอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองที่การจับก็ หาตัวที่ไม่มีก่อน ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นเนาะไม่มีในสูตรนี้เนาะ ไม่มีไม่มีสูตรนี้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีแปดมีเก้ามี เราก็มากาเจ็ดทิ้งในสูตรนี้นะ อันนี้สำหรับแค่พิจารณาแค่สองสูตรนี้ไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนะ และ สูตรที่ไม่มีในกลุ่มนี้ก็จะ ศูนย์ไม่มีในกลุ่มนี้เนาะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ไม่มีคัดออกอย่างนี้เนาะ แต่ไม่ได้หมายถึง สูตรอื่นมันจะไม่มีนะไม่มีเฉพาะสูตรนี้แต่อาจจะมาได้ในสูตรอื่น แต่ถ้าสูตรนี้ไม่หลุด นั่นเองถ้าสูตรนี้ไม่หลุดก็จะได้ตามนี้เราพูดถึงว่ามันไม่หลุดเท่านั้นนะ โอเคพิจารณาแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะ ไม่ต้องดูสูตรอื่นให้สับสนนั่นเองเราดูไปทีละสูตรนั่นเอง ที่การจับก็ใช้เลขตัวเลข ตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปจะได้ง่าย เป็นตัวจับเนาะ ศูนย์ตัดออกไปแล้วก็เอาหนึ่งเนาะหนึ่งที่มี คู่หนึ่งถ้าหนึ่งมันมีทั้ง ถ้ามีทั้งสี่สูตรอย่างนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ถ้ามีทั้งสี่ก็จับ หนึ่งหนึ่งขึ้นไปเลยนั่นเองจับเบิ้ลมันขึ้นไปแล้วก็จับตัวมันเองยกเว้นตัวที่กาออก มันจะเป็น จะเป็นศูนย์กับเจ็ดที่กาออกก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าตัดหนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดออกนั่นเองนะครับ เอา เขียนผิดอีกแล้วเนี่ยว่า แต่ตัวนี้จะเป็นแปดนี่นะ น่ะใช่ไหมนะ ศูนย์กับเจ็ดเราตัดออกเลยสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่จะเป็นแปดนะ จับหนึ่งเสร็จก็จับสองเนาะ สองในมีสองสูตรแล้วก็ให้ดูที่มีสูตรเดียว สองมีสูตรเดียวทั้งสองสูตรก็ให้ที่มากกว่าสองจะเป็นสามสี่ห้าหกสองสามสองสี่สองห้าสองหกจับชนนี่จะเป็น สองสามสองห้าสองหกที่ชนกันเนาะสี่ไม่ชนจะเป็นสองสามสองห้าสองหก สามสองห้าสองหกโอเคไปในนี้อันเองแล้วก็ สามสามที่มีสองสูตรให้ดูดูที่มีสูตรเดียวสามและให้ดูที่ เท่ากับสามหรือมากกว่าสาม ไม่มีเท่ากับสามมีมากกว่าสามก็สี่แปดเก้าจะเป็นสามสี่สามแปดสามเก้า ชน สามสี่สามแปดสามเก้านั่นเองก็เขียนไว้อย่างนี้เนาะ สามสี่สามแปดสามเก้านั่นเองนะครับเนี่ย สี่ สี่มีชุดเดียวเหมือนกันนะไหมที่มากกว่าสี่ก็จะเป็นหกแปด หกแปดเก้าจะเป็นสี่หกสี่แปดสี่เก้า อย่างนี้จะเป็นสี่หกสี่แปดสี่เก้าเอาเหมือนกันจะเป็นสี่หกสี่แปดสี่เก้าเขียนไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ ห้า ห้ามีสองสูตรไหมไม่มี ห้ามีสูตรเดียวเหมือนกันนี่สูตรเดียวสูตรเดียวก็จะที่มากกว่าห้าจะเป็นห้าหกห้าแปดห้าเก้า ก็จะเป็น ห้าแปดกับห้าเก้า ห้าแปดกับห้าเก้ายังไงแล้วก็หก หกมีสองสูตรให้ดูสูตรเดียวสูตรนี้เนาะมากกว่าหกก็คือ แปดกับเก้าเนาะหกแปดหกเก้าจะเป็นหกแปดหกเก้าชนกัน แปดหกเก้าชนกันแล้วก็เจ็ดเจ็ด คัดออกเฉพาะคลิปนี้อันเองเจ็ดคัดออกเฉพาะคลิปนี้ก็คัดออกไปแปด แปดมีสองตัวอย่างนี้เนาะแปดมีสองตัวเราดูหนึ่งตัวตรงนี้ที่มากกว่าแปดมีไหมมากกว่าแปดไม่มีเลยแถวนี้เนาะ เก้าไม่มีเก้าเสมอเก้าก็ไม่มีนั่นเอง ก็เหลือก็จะได้แค่ถือแค่หกเก้านั่นเองนะครับ จะได้สองตัวล่างถ้าสูตรไม่หลุด ทั้งสองสูตรนี้เข้าสองตัวล่างอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับนั่นเอง ก็สุ่มมาสองสูตรก็ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้มันจะเข้าก็สุ่มมาให้ท่านผู้ชม ที่น่าจะมานั่นเองนะครับ ใครไม่ชอบสองสูตรนี้ก็เลือกสูตรอื่นก็ได้นะให้ชมคำนวณไว้ให้แล้วทุกใน ทุกสูตร นั่นเองทั้งใหม่ ในเก่า มวยใช้เด่นล่างสามสูตรนี้เป็นกรรมการกับแต้มล่างเนาะ ด้านล่างสูตรหนึ่งด้านล่างสูตรที่สองด้านล่างสูตรที่สามกับแต้มล่าง สองตัวล่างชุดไหนที่ติดเก้าหนึ่งสองห้าจุดไว้อย่างนี้เนาะ เก้าหนึ่งสองห้าจุดนี้นะเก้าหนึ่งสองห้านี่ติดหนึ่งหมดเลย เก้าหนึ่งสอง อันนี้หนึ่งแปดเนาะเก้าหนึ่งสองห้า เก้าหนึ่งสองห้าจุดไปก่อนเก้าหนึ่งสองห้า ไม่ติดผ่านเก้าหนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งสองห้า เก้าหนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งสองห้าติดผ่านนั่นเองนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งสามสี่หก ศูนย์หนึ่งสามสี่หกศูนย์หนึ่งสามสี่หก ศูนย์หนึ่งสามสี่หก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 ไม่ติดผ่าน ศูนย์หนึ่งสามสี่หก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 ไม่ติดผ่านไม่ติดผ่าน หนึ่งสามสี่หก แล้วก็แปดเก้าหนึ่งสามสี่นะ จุดนี้ติดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ก็จุดไว้นะครับแปดเก้าหนึ่งสามสี่แปดเก้าหนึ่งสามสี่แปดเก้าหนึ่งสามสี่ แปดเก้าหนึ่งสามสี่ไม่ติดผ่านไม่ติดผ่าน แปดเก้าหนึ่งสามสี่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 แปดเก้าหนึ่งสี่ ติดแล้วก็ ชุดไหนบวกกันแล้วลงท้ายที่เจ็ดสี่หกห้าแปดผมอยู่ไว้เนาะ หรือสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ได้เรียงง่ายๆเนาะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ ห้า หก เจ็ดแปดไม่ได้นี่นี่เก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่หกเจ็ดแปดสี่สี่ ห้า อันนี้นี่ก็จะได้ชุดเด็ด อันนี้เนาะ แล้วก็มาดูชุดรองสามสูตรสามในสี่สูตรนี่กรรมการเนาะ สามในสี่สูตรนี้ก็จะเป็น นี่ เด่นรอง นี่หนึ่งแปดเนาะเขียนผิด นี่ก็มาสามในสี่ ในสี่เป็นชุดรองนะครับ นี่เองผมใช้เด่นสุดกับเด่นรองเนาะ เราไป คัดเอาเทียบชนกับกับคลิปอื่นๆนะครับใครชอบคลิปไหนก็เอาคลิปนั้นมาเทียบชน กันเอาเองครับ แต่ใครจะมีดวงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคัดเทียบชนอีกทีหนึ่งสุดท้ายนะ เอาไปเทียบชน สีชมพูชนสีชมพูเหลืองชนเหลืองผมจะเทียบชนในเอาไว้ในแผ่นเดียวเลยในคลิปสุดท้าย เด่นสุดสีชมพูนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาชอบสูตรไหนก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นสุดสีชมพูเนาะ สูตรจับคู่ล่างถ้าสูตร มาตามนัดนะ สูตรจับคู่เข้าสองสูตรเด่น สามสูตรแต้ม อีกหนึ่งสูตร นี่ผิดผิดอันนี้จะเป็น สีเหลืองนี่นะ นี่สีชมพูเป็นเด่นสุด และสีเหลืองเป็นเด่นรองนะครับ นี่จะเป็นสีเหลืองเนี่ยใช่สีชมพูเขียนผิด ที่มาตัวนี้บอกว่า แต่ไม่ชอบเนี่ยตัวนี้ เป็นตัวแรกไม่ชอบนะสองสาม นี่เป็นตัวรองเนาะ นี่จะเป็นตัวรองสีเหลืองนั่นเองนะครับ วงไว้ให้กันแล้วกัน นี่เนาะเป็นสีเหลืองแล้วกัน นี่เป็นสองสามสีเหลือง สีเหลืองไม่ใช่อมชมพูเอ้าไม่ใช่แล้ว คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี ที่หกใครไม่ทันคลิปไหนให้กดที่ชื่อช่องได้เลยนะครับ สูตรหวยไทยห้าหกนะครับ แล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรเลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ